ละ พันห้าสองพันสามพันบาทไม่เกินนี้ อยู่ที่พมนะครับ เท่าที่ไปพบนะครับ ก็ปัญหาเกี่ยวกับ การไม่มีงานทำในพื้นที่นะครับรายได้น้อย แล้วก็ทำให้ครอบครัวแยกกันไปอยู่คนละทิศละทางระหว่างสามีภรรยาอย่างนี้นะครับก็ทิ้งลูกให้อยู่กับพ่อกับแม่
ครับผม
แล้วก็ ให้อยู่ด้วยความยากลำบาก บ้านก็หลังเล็กๆอย่างนี้นะครับ ปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นว่าความไม่มีรายได้น้อยเนี่ยมันทำให้ คนหนีเข้าไปในเมือง ไปทำงานคนละทิศละทางต่างจังหวัด
ครับผม
ทำให้ผัวสามีภรรยาแยกกันอยู่แล้วก็มีปัญหาทางครอบครัวก็ทิ้งให้ลูกหลานอยู่กับ ตากับยายอย่างนี้ครับบางครั้งก็ต้องอยู่กับยายแก่ๆ จะเห็นในข่าวนะครับ ว่าความยากจนแท้ๆนี่มันมันอยู่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าทำให้ พูดง่ายๆคือไม่มีสหกรรมในพื้นที่เราเลย ไม่มี ใครจะจ้าง พอที่จะมีรายได้พอให้ครอบครัวนี่ มีความสุขนะครับก็เลยหนีเข้าไปอยู่กรุงเทพ จะเห็นได้ว่า คนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยจะไหลเข้ากรุงเทพนะครับเพราะว่ามันมีค่าแรง